เลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็กสมิติเวช รักเริ่มต้นที่ฟัง เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีแบบว่าเห็นอาหารแล้วอาเจียนพุ่งด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะก็คือเป็นภาวะกลัวกลัวทางด้านจิตใจอย่างหนึ่งนะคะ
เออ เป็นทางด้านจิตใจ
พวกพวกนี้
ใช่ใช่
ปรับ อยากจะเห็นผลไหมคะอาจารย์
อืม
ก็ส่วนมากเห็นผลนะคะ เพราะว่าไม่มีเด็กคนไหนที่หิวคือยอมยอมหิวใช่
อืม ยอมให้อดตัวเองอดตายอืม
เขาจะปวดท้อง
ก็คือเขาก็เขาก็จะเกิดพฤติกรรมการเรียนรู้ว่าฉันต้องกินละฉันต้องฉันไม่มี
อืม
อืม
ทางเลือกยังไง ฉันก็ต้องกินอาหารที่คุณแม่เตรียมไว้ สุดท้ายเขาก็ต้องยอมกิน
สวัสดีค่ะ พบกับขิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคล
ค่ะ สวัสดีค่ะ และพลอยมลิกมาศนะคะ
ค่ะ ในรายการเลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดีคะพี่พลอย
เอ่อวันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นหัวข้อที่เราเนี่ยได้รับการขอจากคนใกล้ตัวเพื่อนแล้วก็แบบญาติมาเยอะมากนะคะว่า
อืม มี request
มี request เอ่อว่าอยากจะให้เราเนี่ยลองทำ
อืม
อี พี อันนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็น
อือฮึ
อี พี ที่เราสองคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อินกับมัน เพราะว่าเราไม่ได้เจอปัญหานี้เออแต่ปรากฏว่าพอเราตั้งโจทย์แล้วว่าเราจะทำ
ใช่
อี พี ชื่อปัญหาโลกแตกของเด็กทานยากเนี่ยแล้วเราก็ลองพูดคุยกับคนใน เอ่อคนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนๆ กลายเป็นว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยพบว่า หลายบ้านเลยค่ะว่าปัญหาการทานอาหารของลูกเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งมันมีโอ้โหรายละเอียดเยอะมาก
อืม
เช่นบางบ้านเนี่ย ลูกเนี่ยชอบทานอาหารมาก แต่ว่าไม่ชอบขยับไม่ชอบขยับตัว <laughs> มันเหมือนเสือนอนทานหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีบางคนเช่นว่า เอ่อลูกกินแต่ว่ากินแล้วไม่เคี้ยวอมเอาไว้
อืม
ข้างๆเอ่อ
อือฮึ
บางคนบอกว่าลูกเนี่ย ทานผักแต่ว่าทานแต่ผักสีขาวไม่ทานผักสีเขียว
บางคนก็ไม่ทานผักเลย
เอ่อบางคนไม่ทานผักไม่ทานผลไม้เลย หรือว่าบางบ้านทานยากมากถึงขนาดข้าวไม่กินกินแต่นมอย่างเดียวเอ่อหรือว่าเพื่อนสนิทลูกบางเอ่ออีกบ้านนึงที่เห็นกันมาหลายปีแล้วว่า
อืม อืม
เอ่อเวลาไปไหนด้วยกันเนี่ยเขาต้องเตรียมอาหารประมาณห้าอย่างเป็นอย่างน้อยลูกหนึ่งคนอืมเพราะว่า อันนี้ไม่กินมีอันที่สอง
อ๋อเลือกเป็น option ให้เงี้ยหรอ
เออแบบว่าลูกเดือยไม่กินอ่ะมีข้าวโพดข้าวโพดไม่กินมีอันนี้อันนี้อันนี้และสุดท้ายไม่กินอะไรเลยจบด้วยการที่แม่ยกไซลิงมาแล้วข้างในมีนมแล้วก็เอาแบบว่าไซลิง
เอออืมอือฮึ
ยิงนมเข้าไปอะไรแบบเนี้ยเออคือเจอเยอะมากนะคะทีนี้ก็เลยคุยกันว่า เอ่อปัญหาเนี่ยเรื่องของการทานยากเนี่ยมันมามันมาพร้อมๆกันกับเรื่องของเด็กที่น้ำหนักเกินใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่าใช่เป็นเป็นปัญหาคนละมุมใช่หนักกันคนละแบบก็เลยคิดว่างั้นคราวนี้ค่ะเราเนี่ยลองมาเอ่อทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาโลกแตกของเด็กทานยากโดยที่เราได้รับเกียรติจากคุณหมอแพทย์หญิงพัชรินทร์อมรวิภาสกุมารแพทย์ทางเดินอาหารและตับจากโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชศรีนครินทร์สวัสดีคุณหมอลินค่ะ
อืมเป็นปัญหา หนักเช่นเดียวกันอืมอืม อือฮึ
สวัสดีค่ะ คุณพลอย
แล้วก็คิมค่ะหมอค่ะ
ค่ะขิมค่ะค่ะ
ค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ เอ่อ อยากจะรู้ว่า อันนี้แบบคลาสสิกมากนะ ลูกทานยากทำยังไง เป็นคำถามที่ใหญ่มากเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าหมอลินเจอเจอปัญหานี้จากคนไข้
ค่ะ เจอเยอะเลยค่ะ
อืมเรื่องเรื่องน้องไม่ยอมทานข้าว
ค่ะ ก็ใช่ตอนนี้ก็คือพฤติกรรมการกินเนี่ยก็คือเป็นพฤติกรรมหลักที่พ่อแม่มาปรึกษานะคะก็คือก่อนอื่นเราจะทราบได้ยังไงว่าลูกเราเข้าข่ายภาวะการการกินยากละก็คือให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตอะไรง่ายๆนะคะก็จะมีจุดเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือหนึ่งลูกเราเนี่ยอมข้าวอมข้าวในที่นี้ก็คืออมข้าวเข้าไปในกระพุ้งแก้มนะคะแล้วไม่มีการกลืนไม่มีการเคี้ยวเลยก็คือเอาอาหารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเก็บไว้ที่กระพุ้งแก้มสองข้าง
อือหือ
แล้วก็อยู่นิ่งๆบางคนก็อาจจะมีการบิดตัวไปมาวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนั้นก็คือจุดหนึ่งที่ต้องต้องมองมองแล้วว่าอาจจะต้องพบหมอสองก็คือพฤติกรรมเคี้ยวและคายบ้วนออกบ้วนออกนะคะก็คือเคี้ยวแล้วเคี้ยวย้ำๆแล้วก็คายออกมาอันนั้นก็คือถือว่าเป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งหรือสามเห็นอาหารปุ๊บอาหารมาอยู่ที่หน้าแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็มีอาเจียนพุ่ง
อืม อื
โอ้โ
ม
อันนั้นก็คือเกิดความหวาดกลัวขึ้น
ห
อื
ก็คือ
อืม
ม
พออาหารมาถึงหน้าแต่ยังไม่ได้มีอะไรเข้าปากก็อ้วกออกมาอาเจียนออกมาอะไรเงี้ยนะคะหรือสี่ก็คือภาวะลูกลูกเราเนี่ยก็คือน้ำลายไหลอยู่ดีก็น้ำลายไหลดูแล้วเขาจะน่าจะมีเจ็บปวดอะไรข้างในอันนั้นอาจจะต้องพบคุณหมอดูว่าเขาเป็นจุดมือเท้าปากที่อยู่ข้างในไวรัสมือเท้าปากหรือว่าเจ็บคออะไรหรือเปล่าอันนี้ซีเรียสนิดนึงที่ว่าจะต้องพบคุณหมอดูว่าข้างในนี้มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ค่ะในในสี่หัวข้อที่หมอลินบอกมาเนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะพบในน้องวัยไหนคะ
ค่ะ ก็ส่วนมากก็พบได้หลายวัยนะคะก็คือมีมาปรึกษาตั้งแต่ลูกเพิ่งเริ่มกินก็มีก็คือวัยตั้งแต่หกเดือนเลยถึงเก้าเดือนก็จะแบ่งเป็นช่วงสั้นๆเพราะว่าหกถึงเก้าเดือนเนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็นบดอาหารละเอียดเพราะว่าฟันน้องยังไม่ค่อยขึ้นอันนี้ก็ส่วนมากกินแล้วมีบ้วนบ้างอันนี้ก็ยังไม่ค่อยถึงขั้นซีเรียสแต่ว่าอายุที่เจอบ่อยก็จะเป็นอายุของวัยเด็กเรียนตั้งแต่หนึ่ง
อือหือ ค่ะ
อืม
ขวบถึงสองขวบเลยค่ะก็คือช่วงนั้นฟันขึ้นหมดละแต่ว่าเด็กเป็นพฤติกรรมก็คือฟันขึ้นแต่ไม่ยอมเคี้ยวเคี้ยวแล้วบ้วนบ้วนอาหารออกหรือว่าไม่ปฏิเสธอาหารตั้งแต่แรกเริ่มก็คืออาเจียนพุ่งออกมาเลยนะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีแบบว่าเห็นอาหารแล้วอาเจียนพุ่งด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะก็คือเป็นภาวะกลัวกลัวทางด้านจิตใจอย่างหนึ่งนะคะ
อืม เป็นทางด้านจิตใจ
พวกพวกนี้
ใช่ใช่
ปรับยากไหมคะอาจารย์
ก็ปรับยากนิดนึงอะค่ะเพราะว่าภาวะกลัวเนี่ยก็คือต้องซักประวัติย้อนไปว่าคือลูกเคยมีประสบการณ์ไม่ดีไหมเช่นกินอะไรชิ้นใหญ่แล้วติดคอไหม
อืม
อ๋อ แล้วเขาเลยกลัว
นะคะพวกนั้นใช่บางคนก็เกิดความกลัวเกิดขึ้นหรือว่าอย่างที่คุณพลอยเคยบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้ไซลิงก็คือเอาไซลิงใส่อาหารทีนี้เด็กก็คือเกิดความสับสนระหว่างยากับไซลิงยาเนี่ยจะมีรสขมแต่ถ้าเราเอาอาหารไปใส่ไซลิงทำให้เกิดภาวะสับสนว่าอันนี้คือยาหรือเปล่าเด็กก็จะปิดปากไว้
อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ
บางคนถึงขั้นต้องมาง้างปาก อันนั้นไม่ควรค่ะ
อืม
ค่ะ
คือเขาก็เคยถามเขาว่ามัน
อือฮึ
ค่ะ
ถึงกับต้องใส่ลิงก์เลยเหรอเขาบอกว่าเพราะว่าใส่ขวดหรือใส่แก้วก็ไม่ยอมดูดไม่ยอม
อืม
อืม
กิน
อืม ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ไม่รู้ไม่รู้จะทำยังไง
อันนั้นแนะนำว่าอาจจะต้องมีแรงจูงใจอย่างอื่น
อืม
เช่นอาจจะเปลี่ยนแก้วน้ำให้มันเป็นสีสันสดใส
อืม อืมอืม
เป็นลายการ์ตูน หรือว่ามีหลอด
อืม
หรือว่าหาเป็นหลอดนิ่มๆ
อืม
ช่วยด้วยหลายๆอย่าง แต่ว่าคือถ้าอาหารก็น่าจะเป็น อ่า กลุ่มที่ต้องใส่ภาชนะที่ใช้จริงๆ เช่นช้อนส้อมแก้วไม่ควรจะไปใส่เซลิงอะไรอย่างนั้นเนาะค่ะ
อือฮึ ค่ะควรแยกระหว่างอาหารกับยาให้
แล้ว
ใช่ถูกต้องค่ะค่ะ
ชัดเจนใช่ไหมคะ โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะสับสนคิดว่าอาหารเป็นขมเป็นยาแล้วก็ยิ่งไม่ยอมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วยิ่งไม่ ไม่ทานนะคะ
อือฮึ
แล้วหมอลินเคยเจอกรณีที่แบบว่าเคยเป็นเด็กทานดีมาตลอดอยู่ๆวันหนึงก็เบื่อขึ้นมาซะอย่างนั้นแล้วก็แบบว่าไม่ทานเลยอย่างนี้บ้างไหมคะ
อืม
เคยเจอค่ะ ก็คือส่วนมาก อ่า มักจะเกิดจากในเด็กที่ อ่า ความเบื่ออาหารเนี่ยก็คือเหมือนกับจุดสนใจเขาอ่ะ ก็คือถ้าเขากินอาหารซ้ำๆไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
นี่แนะนำว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือลูกเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก ก็คือแนะนำว่าอาจจะจัดอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็เลือกสีสันให้สดใส ก็คือเช่นสีแดงทำจากมะเขือเทศ สีเขียวทำจากเป็นพวกผัก อ่า ฟักหรือว่าผักกาดขาวอะไรเงี้ย สลับสีไป แล้วก็พวกจานชามก็คือให้เป็นลายการ์ตูนนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้เด็กเนี่ยพา อ่า พาเขาไปที่ซูเปอร์ไปที่ อ่า ตลาดเนี่ยช่วยเลือกเลือกอาหาร
ให้เขาเลือกเอง
อื
ให้เขาเลือกเอง
ด้วย
มอือฮึ
ด้วยว่าเขาอยากจะกินอะไร อยากจะทานอะไร แล้วก็ผลไม้อยากอะไร แล้วก็ อ่า ตัว อ่า ลักษณะการทำอาหารนะคะ เดี๋ยวนี้มันจะมีหลายแบบก็คือไข่เนี่ยทำเป็นรูป อ่า ดาว รูปรูปปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไร
ค่ะก็ใช่ใช่
ๆให้น่ารัก
ก็แบบ
จะช่วยได้
พี่หมี
อืม
ใช
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่หรือว่า
อืม
คะอืม
อาจจะปั้นหมูเป็น เป็นก้อนเล็กๆแล้วก็มีหูมีอะไรเหมือนมิกกี้เมาส์อะไรอย่างเงี้ยจะช่วยได้นะคะ
อืม คือแม่ต้องแบบเป็นนักประดิษฐ์นิด
อือฮึ
ใช
นึง
เดี๋ยวนี้มันมีพวกเนี่ย
่
พาสตาที่เป็นรูปตก
ใช่เป็นรูปลาย
ค่ะ
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยอืม
การ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะสร้างความสนใจได้นะคะ
อืม
ค่ะ
แล้ว
แล้ว อือฮึ มันเป็นช่วงวัยด้วยไหมคะคุณหมอว่าวัยไหนที่แบบเขาอยากจะเล่น
ใช่ เป็นช่วงวัย
เขาก็เลยไม่สนใจทาน
ใช่ใช่ ก็มีเหมือนกัน
อ่า
ก็เด็กผู้ชายส่วนมากตอนนี้มักจะแบบบางคนบอกว่าเดินไปป้อนไปอันนั้นไม่ ไม่แนะนำนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือ อ่า สมาคมของกุมารแพทย์อะค่ะ ก็คือแนะนำว่าเด็กเนี่ยเวลาถึงเวลากินเนี่ยก็คือต้องนั่งในเก้าอี้
อืม
นั่งในโต๊ะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ให้นั่งทานให้หมดภายในครึ่งชั่วโมง ไม่มีการให้เด็กเดินไปด้วยป้อนไปด้วยเพราะว่าเสี่ยงต่อภาวะที่
อืมอืมอืม
อ่า อาหารติดคอถ้าเด็กล้ม เช่นถ้ากินลูกชิ้นอยู่แล้วเกิดล้ม
อืม
ล้มไปแล้วเกิดลูกชิ้นติดคอเนี่ยมันเสี่ยงต่อภาวะสำลักได้
อืมอืม
ได้มาก นี่ตอนนี้ก็คือให้จัด อ่า เป็นโต๊ะอาหารนะคะ แล้วก็เตรียมที่นั่งให้เด็กภายในครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
กำหนดเป้าหมายว่าเราจะต้องป้อนให้หมด ถ้าเด็กไม่กินก็คือต้องเก็บ แล้วก็ใจแข็งแล้วก็กำหนดว่าเป็นมื้อต่อไปต้องกินกี่โมงนะ
ใจแข็งเก็บเลยอืม อืม
ไม่อย่างนั้นก็คือใช่
หิวก็หิวอย่างเงี้ยเหรอคะหมอลิน
ไม่งั้น อ่า เวลามันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็คือจะรวนไปทั้งวัน
อื
อืม
เวลาตอนเช้าถ้าไม่กินเราก็เก็บ
อืม
ทำอย่างนี้ไปเป็นอาทิตย์ บางคนต้องใจแข็งทำถึงสองอาทิตย์ เด็กถึงจะเข้าตามโปรแกรมที่เราวางไว้
มันคือการสร้างวินัยใช่ไหมคุณหมอ
แล้วก็ใช่เป็นการสร้างวินัยในการกิน แล้วก็ระหว่างมื้อถ้าเด็กไม่เด็กไม่กินมื้อหลัก มื้อเสริมมันยังไม่ให้เช่น
อ่ากำลังจะถาม
อืม
ขนม
เลยว่า
ไม่ให้กินไม่ให้เห็น
อือฮึอาหารว่างนมไม่ให้เลยอืม
ก็คืออาจจะใช่ ช่วงแรกๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะอาจจะต้องใจแข็งนิดนึง
อืม
อาจจะบางคนอาจจะต้องใจแข็งถึง สองถึงสาม มื้อด้วยซ้
อืม
อือฮึ
ำเพราะว่าเด็กบางคนก็คือจะต้องทำให้เขามีวินัยการกินได้ดีขึ้นค่ะ
เอ่ออย่างที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่หมอลินบอกว่าให้ใช้เก้าอี้ใช่ไหมคะคือคืออย่างลูกพลอยคนเล็กอะอันนี้พลอยฝึกเร็วก็คือไม่ไม่มีปัญหาแต่ว่ามีลูกของญาติที่เกิดไล่ๆกันปรากฏว่าอันนั้นน่ะปีนเก้าอี้อะค่ะไม่ยอมไม่ยอมนั่งเก้าอี้อะค่ะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ถ้าเป็นกรณีที่เด็กไม่ยอมนั่งเก้าอี้นี่ทำไงคะหมอลิน
ก็จริงๆเดี๋ยวนี้เก้าอี้มันก็มีหลายแบบเป็นแบบที่จับล็อกด้วยแล้วก็อาจจะมีสร้างแรงจูง
ล็อกไว้เลย
ต้องนั่งให้ได้โอเคอืม
เอ่อต้องนั่งให้ได้เพราะว่าคือการที่เด็กปีนปีนป่ายนะมีได้แต่ว่าบางคนอาจจะมีของเล่นวางข้างๆเล็กน้อยเพื่อสร้างแรงจูงใจอันนั้นก็
อืม
แต่
ก็เป็นไปได้
แต่ไม่ควรหลอกล่อด้วย iPad ใช่ไหมคะ
อ่าไม่ควร
ไม่ควรเพราะว่าตอนนี้
ไม่ควรเด็ดขาดเลย
พวก iPad พวกนี้มันจะทำให้สมาธิเด็กวอกแวก
อืมอืม
อือฮึ
ไม่ไม่ได้โฟกัสในเรื่องที่กำลังทำอยู่แล้วก็
ค่ะ
เด็กเนี่ยจะมีการเลื่อนเอามือมาสไลด์
อือฮึ
และทำให้เด็กอารมณ์ร้อน
อืม
อื
นะคะ
อย่าง
มอือฮึ
อย่างมีบ้านหนึ่งที่พอดีไปไปเจอมาพอดีไปเที่ยวแล้วก็พบอีกบ้านหนึ่งที่ลูกอาอายุใกล้กันเนี่ยนะคะพอดีเขาทานดีมากเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่บ้านนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขามีกฎของบ้านที่เขาบอกลูกคือว่าเอ่อคือเหมือนคุยกันว่าเฮ้ยทำไมลูกตัวสูงทานอาหารดีทานหมดจานเกลี้ยงเลยนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยเอ่อถามเขาถามว่าเขาบอกเด็กๆอ่ะเขาตั้งกฎเอาไว้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอยากทานขนมถ้าอยากทานไอศกรีม
อือฮึ
ต้องทานข้าวให้หมดถ้าทานข้าวไม่หมด ก็จะไม่ได้ทานของหวานเอ่อแล้วมันก็เลยเป็นนิสัยที่ลูกเขาเนี่ยถ้าเทียบกับลูกเรานะ <laughs> เราก็ยังกินเหลือลูกเขานี่ต้องทานหมดจานเกลี้ยงเลย
อืม
แล้วก็ซึ่งกฎพวกนี้ค่ะมันก็ใช้คุยกับเด็กได้ถ้าเขาถ้าเด็กเป็นเด็กที่แบบเริ่มโตแล้วก็คุยได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ในขณะที่อีกบ้านหนึ่งไม่ทานข้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่กับคุณยายมีมี option เสริมว่าจะกินอันนี้อันนี้อัน
อืม
เขาก็จะเลือกไปเรื่อยๆ
นี้
ใช
ใช่ก็คงจะเป็นเหมือน่ที่หมอลินบอกว่าต้องใจแข็งให้
ไหมอะคะ
ใช่
ได้อืม
อืม
คือถ้ามี option เสริมส่วนมากไอ้ option เสริมเนี่ยเป็นขนมซึ่งอาหารไอ้สารอาหารมันไม่ได้ครบเท่าอาหารหลักอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ถ้ามี option เสริมเด็กก็จะติดแล้วก็เด็กเกิดความคุ้นชินก็คือถ้าฉันมีทางเลือกแล้วฉันก็ไม่ต้องกินอาหารหลักละฉันก็กิน
อืม
อือฮึ
อาหารเสริมไปตลอดบางคนมีโปรตีนเสริมเป็นผงให้ให้เด็กด้วยอันนั้นไม่แนะนำนะคะเจอเยอะเหมือนกัน
โอ้ อะฮะ
อืม
ค่ะ
โปรตีนที่ว่าสกัดจากธรรมชาติถั่วเหลืองอะไรในคือในชีวิตจริงเด็กจะมากินโปรตีนผงงั้นคงไม่ได้
อื
คือบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่
ก็คือทานอาหารปกตินี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือควรจะเป็นอาหารหลักห้าหมู่ที่คุณแม่เตรียมนั่นนะโอเคอยู่แล้วทีนี้ก็คือในเด็กบางคนที่ยากมากๆก็คือแนะนำว่าให้กินอาหารหลักให้ได้ก่อนส่วน option เสริมแนะนำว่าไม่ควรจะมี ยกเว้นถ้าอันนั้นก็คือเป็นการสร้างแรงจูงใจก็คือตั้งเป้าว่าอาหารหลักครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ที่ตั้งไว้ แล้วเราจะให้เห็นขนม เอ่อ
อืม
ขนมหวานขนมไทยอะไรอย่างนี้พอได้บ้าง
อย่างงี้ อย่างงี้อาหารว่างกับนมระหว่างมื้อเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจำเป็นไหมคะ?
ก็จริงๆในเด็กถ้าสมมติว่ากินอาหารมื้อหลักได้อิ่มหมอแนะนำว่าตัวนมก็เป็นเสริมเสริมเอาก็คือสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงห่างจากมื้อหลักนะคะแต่ในบางบางกรณีถ้าอิ่มอิ่มมากๆแล้วอาจจะเลื่อนไปก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างเด็กถ้าถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อยอาจจะนมประมาณ สองถึงสาม แก้วก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเนื้อสัตว์เพียงพอก็พอใช้ได้ค่ะ
แต่หลักๆก็คือว่าที่ที่หมอลินคุณย้ำก็คือว่าหนึ่งคือฝึกนั่งด้วยการนั่งเก้าอี้
ค่ะ ใช่
อืม
เอ่อถึงจะดิ้นก็ไปหาเก้าอี้ที่ทำให้ไม่ดิ้นยังไง <laughs> ต้องนั่งให้ได้เออ
ใช่
ต้องหลอกล่อให้
ต้อง
ใช่ต้องหลอกล่อ
นั่ง
หลอกล่อให้
ให้ได้
อืม
นั่ง
แต่ว่าลืมไปเลยกับการที่เดินแล้วก็ป้อนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะใช่
แล้วก็เอ่อให้เอ่อกำหนดเวลา
ครึ่งชั่วโมง
ใช่
ในการทานสามสิบนาที
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าถึงลูกจะผอมหรือยังไงก็ตามก็คือต้องฝึกว่าสามสิบเก็บเพื่อให้เขารู้ว่าหมดมื้อนี้ไม่ได้ทานอะไรแล้วนะจนกว่าจะมื้อหน้าใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ให้
ค่ะ ใช่ ใช่ เด็กก็เกิดจากการเรียนรู้ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ให้เวลาในการทำแบบเนี้ยอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์
ใช่
ถ้ายากมากก็เผื่อเวลาไว้อีกสักเป็นสองอาทิตย์ส่วนใหญ่
ค่ะ
อืม
จะเห็นผลไหมคะอาจารย์
ก็ส่วนมากเห็นผลนะคะเพราะว่าไม่มีเด็กคนไหนที่หิวคือยอมยอมหิวใช่
อืม ยอมให้อดตัวเองอดตายอืม
เขาจะปวดท้อง <chuckles>
ก็คือเขาก็ เขาก็จะเกิดพฤติกรรมการเรียนรู้ว่าฉันต้องกินละฉันต้องฉัน
อืม
อืม
ไม่มีทางเลือกยังไงฉันก็ต้องกินอาหารที่คุณแม่เตรียมไว้สุดท้ายเขาก็ต้องยอมกิน
อืม
นะคะ
อือฮึ
อืม
ค่ะ แล้วถ้าเขาไม่กินข้าว แต่ว่าชอบกินนม
ค่ะ ค่ะ
มันต้องขนาดไหนถึง แล้วมันควรจะเป็นยังไงอะคะคุณหมอด้วยอายุต่าง
ค่ะค่ะ ก็คือตามอายุแล้วก็คือช่วงที่เด็กเนี่ยหกถึงเก้าเดือนเนี่ยอาหารก็จะเป็นหนึ่งมื้อถึงสองมื้อนะคะแล้วก็มีมื้อผลไม้บ้างแต่ถ้าสมมติว่าเด็กที่ฟันตัดขึ้นแล้วควรจะกินนมลดลงก็คืออาหารเป็นมื้อหลักก็คือ
ๆ ค่ะ
อ่านมเนี่ยจริงๆแทรกเอาระหว่างมื้อที่ใช่แต่ว่าเด็กถ้าสมมติว่ากินนมเกิน
เป็นตัวเสริมใช่ไหมคะ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมดทั้งอันนั้นก็คือถือว่าเริ่มจะมีสัดส่วนอาหารไม่เพียงพออาจจะ
อืม
มีภาวะทุพโภชนาการบางคนเดินเซได้เลยเพราะว่าขาดวิตามินซี
อืม
อืมใน
นะ
อันนั้น
ค่ะ
ข่าวเป็นเยอะเลย
อันนั้นก็
ใช่
นะ
ต้องมาพบคุณหมอ
ใช่
อืม
อีกทีใช่ไหมคะ
ใช่เดินเซได้เลยหรือว่าบางคนผมร่วงบางคน
อืม โอ้โฮ
แคแกนนะคะคือเหมือนกับว่ากินแต่นมร่างกายดูดซึมไม่เพียงพอไม่ครบห้าหมู่ไม่มีสารอาหารคาร์โบไฮเดรตไม่มีไขมันไม่มีเกลือแร่ไม่มีอะไรเลยนะคะ
อืม อือฮึ
ซึ่งซึ่งการอ่าทานอาหารน้อยหรือว่าน้ำหนักที่น้อยเนี่ยค่ะมันมีมีความสัมพันธ์กับเรื่องของสุขภาพด้วยไหมคะอาจารย์
เจอเยอะ ใช่สัมพันธ์เลยค่ะก็คือถ้าเราอาหารไม่ครบห้าหมู่ก็คือเราจะเป็นป่วยเป็นหวัดง่ายสองก็คือระระดับสติปัญญา
อืม
ไอ คิว ความคิดจะเชื่องช้าลงนะคะก็คือถ้าเรากินแต่นมหรือเราไม่ได้มีไขมันไม่มีอะไรเลยร่างกายพอเข้าไปอยู่ในห้องแอร์ก็จะเกิดความหนาวแล้วก็อาจจะมีตัวสั่นหนาวแล้วก็ขี้ขี้หนาวมากกว่าปกติแล้วก็เด็กเนี่ยความจำจะดูเชื่องเชื่องดูเหมือนกับว่าไม่ค่อย
อืม อือฮึ
active นะคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือการเรียนรู้ถดถอย อันนี้ก็คือส่งผลในระยะยาว
อันนี้ขาดอะไรนะคะคุณหมอ?
อ่าส่งผลในระยะยาวก็คือถ้าสมมติว่าเด็กไม่ได้กินพวกไอโอดีนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอือฮึ
ในกรณีถ้าไม่ได้มีของทะเลอะไรบ้างเลยเกลือไม่มีเลย
ค่ะ อืม
คืออย่างบางบ้านเขาจะคิดว่า
ค่ะ
เอ่อ มีอีกบ้านหนึ่งเป็น เป็นบ้านที่รู้จักกับลูกสองขวบใช่ไหมคะ เป็นอย่างที่คุณหมอว่าเลยว่าไม่ทานข้าวกินนมประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เอ่อ แต่พ่อ พ่อแม่เขาจะคิดว่าก็ไม่เป็นไรก็โตได้ถ้าไม่
เขาคิดว่ามันอิ่มเหมือนกันอะไรงี้เนาะ
เขาแล้วเขาคิดว่าถ้าไม่เจ็บ
ใช่
อืม
ป่วยก็โอเคแล้ว แต่ว่าการไม่เจ็บป่วยเราอาจจะยังไม่เห็นในวันนี้
ไม่เห็นในวันนี้ใช่ของพวกนี้
อืม
อืม
มันอาจจะสะสมในระยะยาวก็คือเด็กอาจจะอาหารไม่ครบแล้วก็เรื่องของสมาธิเรื่องของสติปัญญาเรื่องอะไรความจำจะช้าลงบางคนก็ซีดก็มีก็คือ
อืม
อือฮึ
ดูแบบว่า
อืม
ความจำไม่ค่อยแม่นนะคะเกิดภาวะโลหิตจางนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะให้ความใส่ใจกับเรื่องพวกนี้
อืม
แล้วก็มาแก้ไขเพื่อไม่ให้มันเป็นปัญหาระยะยาวถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วอย่างการช่วย เอ่อ การทานวิตามินอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เพื่อเสริม สมมติว่าลูกทานข้าว
ค่ะ
ให้อยากอาหาร
น้อยเออ
ค่ะค่ะ
หรือว่า
อืม
ให้วิตามินตัวนี้แล้วทำให้รู้สึกอยากอาหารมากขึ้น พวกนี้มันช่วยได้จริงไหมคะ
ค่ะค่ะ ก็จริงๆอ่ายาบางตัวมันก็มีฤทธิ์ผลข้างเคียงคือทำให้อยากเจริญอาหารด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออันนี้ก็คือเป็นตัวเสริมอะค่ะนะก็คือก็คือมาพบกุมารแพทย์แล้วดูพอดดูส่วนสูงน้ำหนักดูว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ไหมถ้าเขาเริ่มจะตกเกณฑ์แล้วหรือว่าน้ำหนักไม่ขึ้นเลยวิตามินก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ลูกน้อยเนี่ยได้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนได้บ้างเพราะว่าวิตามินก็เป็นวิตามินรวมส่วนมากที่จะจ่ายอะนะคะค่ะ
อืม
อืม
แล้วมี
ธาตุเหล็ก
อือๆ
ค่ะ
แล้วมีคำถามนึงอะค่ะอาจารย์ว่า เอ่อ อย่างเรื่องน้ำหนักตกเกณฑ์เราจะได้ยินจากหลายบ้านว่า
ค่ะ
เออ ลูกน้ำหนักตกเกณฑ์นั่นนี่นู่น แต่ต้องน้ำหนักตกเกณฑ์ถึงขนาดไหนที่เราต้องเป็นกังวลได้แล้วคะว่า เอ้ยมัน
ค่ะ
มันไป <laughs> มันเกิดจาก
เกิดจากการกินอะไรอย่าง
ค่ะค่ะ
การกิน
งี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือสังเกตง่ายๆก็คือภายในสองเดือน สองถึงสาม เดือนลูกเราน้ำหนักไม่ขึ้นเลยหรือว่าไปวัดส่วนสูงทีไรส่วนสูงอยู่ที่เท่าเดิมตลอดแล้วก็เวลาที่ไปโรงเรียนเนี่ยลูกจะง่วงนอนตลอดก็คือลูกมาดูไม่ไม่อยากเล่นไม่อยากอะไร
อืม ไม่แอคทีฟ
อื
ไม่ active ประกอบกับน้ำหนักเนี่ยไม่มาอยู่ที่เท่าเดิมมาตลอด
ม
สองถึงสาม เดือนอันนั้นก็คือคงต้องพบหมอแล้วล่ะค่ะ
อือ
อืม
ค่ะ
ฮึ ๆ แล้วการที่เด็กทานแต่เมนูซ้ำ ๆ
ค่ะ
หรือบางคนเนี่ยไม่กล้าลองทาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอมีเคล็ดลับยังไงในการจะแนะนำบ้างคะ?
ค่ะก็เมนูซ้ำๆเนี่ยก็คือเด็กบางคนก็จะเป็นลักษณะของเด็กแบบนั้นแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณแม่คิดว่าเมนูซ้ำๆที่เด็กทานเนี่ยมันมีสารอาหารครบถ้วนจริงๆหมอว่าก็ก็ไม่มีปัญหาค่ะก็คือซ้ำได้แต่ต้องต้องให้ครบถ้วนแต่ในกรณีถ้าสมมติว่าอ่าซ้ำแล้วแล้วเด็กเริ่มเบื่อแนะนำว่าอาจจะจัดอ่าอ่าเรื่องของมีสีสันให้มันสวยงามแต่ว่าเป็นสีสันจากธรรมชาตินะคะเช่น
อ๋อซ้ำได้แต่ต้อง ต้องครบถ้วน อือฮึ ค่ะ
สีแดงเป็นจากมะเขือเทศแอปเปิล
อือฮึ
หรือว่าสีเขียวเป็นจากผักกาดขาวบวบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้สีสันมันตัดกันแล้วดูน่ากินน่ารับประทานหรือว่าจะมีสีจากอัญชันที่เป็นสีม่วงเอออันนั้นอาจจะทำให้เด็กเนี่ยเขาโอเคกับเรื่องของสีสันส่วนจานชามก็อาจจะเป็นลายการ์ตูนลายมิกกี้เมาส์ลายอะไรอย่างนี้แล้วก็ช้อนส้อม
อือฮึ ค่ะ
นะคะ แล้วก็เพื่อสร้างแรงจูงใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ให้ลูกพาลูกไปมีส่วนร่วมในการทำอาหาร เช่นพาลูกไปตลาด พาไปที่ห้าง เพื่อไปเลือกซื้อของ
อือฮึ
ดูว่าลูกอยากทานอะไรนะคะ เพื่อ
ค่ะ
สร้างแรงจูงใจว่าเขาได้มีส่วนร่วมในการทำอาหาร ให้เขาประกอบอาหารเล็กๆน้อยๆ เช่นอาจจะช่วยหยิบหยิบอะไรไปช่วยกันล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการที่สร้างแรงจูงใจให้เด็กเนี่ยไม่เบื่อ
อื ม อือฮึค่ะ
นะคะก็คือเป็นเป็นการสร้างแรงจูงใจอย่างหนึ่งค่ะ
อืม
อันนี้พอดีเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องฟันตัดขึ้นแล้วก็เอ่อถึงให้เริ่มเคี้ยวใช่ไหมคะเอ่ออย่างตอนตอนนี้ค่ะรู้สึกว่าอย่างตอนพอมีลูกคนที่สองอะพอเพิ่งได้ยินอันหนึ่งที่ที่เป็นแนวทางในการให้อาหารเด็กที่ชื่อว่า
ค่ะค่ะ
บี แอล ดับเบิลยู อ่าก็คือว่าการที่คิมเคยได้ยินไหมคะ
ไม่เคยค่ะ คืออะไรคะ?
Baby Led Weaning ที่บอกว่าไม่คลูดไม่ปั่นไม่บดก็คือให้เด็กตั้งแต่อาจจะอายุตั้งแต่เจ็ด
ค่ะ
หกหรือเจ็ดเดือนที่เริ่มทานอาหารอย่างสมัยรุ่นลูกเราอะค่ะเราจะมาบดคลูดก่อนแล้วก็เอาอาหารเละๆให้ทานแต่อันนี้คิดว่าน่าจะมาจากฝั่งตะวันตกที่ว่าให้เด็กทานอาหารเหมือนผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งพวกเนี้ยค่ะอาจารย์เคยเจอคนไข้ที่มาปรึกษาไหมคะว่าหนูจะให้ลูกทานแบบไหนดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ก็คือขึ้นอยู่กับสภาพเด็กด้วยก็คือบอกว่าโอเคตัวเนี้ยเนี่ยมันมันก็มีมามาตั้งนานแล้วล่ะค่ะก็คือเราต้องดูว่าลูกเรามีความพร้อมไหมเช่นฟันตัดขึ้นหรือยังแล้วก็ช่วงที่เด็กหยิบจับอาหารที่เป็นชิ้นๆนั้นเด็กจะมีภาวะสำลักหรือเปล่าเราก็ต้องระวังที่สุดก็คือ
อืม อืม
อืม อือฮึ
ช่วงที่เด็กกำลังทานอาหารที่เป็นชิ้นๆแบบนั้นต้องมีคนเฝ้าระวังไว้คือถ้าไม่มีพ่อแม่อะไรอยู่แถวๆนั้นแล้วเกิดเด็กเกิดสำลักติดคอแล้วช่วยไม่ทันนี่อันนั้นเป็นเป็นปัจจัยเสี่ยงมากๆเลยนะคะก็คือก็ก็คือดูความพร้อมของเด็กอะค่ะว่าฟันตัดเขาขึ้นบ้างหรือยังอันนั้นก็คือเป็นเป็น
นั่งตัวตรงกับเก้าอี้ได้แล้วหรือเปล่าอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็เวลาถ้าเขามีเกิดเหตุอะไรมีคนช่วยเหลือเขาอยู่ข้างๆไหมค่ะ
อืม คือคือพอดีที่ถามถึงประเด็นเนี้ยค่ะเพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนกับอีกอีกแนวคิดหนึ่งที่คิดว่าทำยังไงให้ลูกทานอาหารได้หลากหลายเ
ใช่
อือฮึค่ะ
พราะงั้นการเตรียมอาหารเนี่ยของเด็กกับของผู้ใหญ่จะเหมือนกันในเมนูเดียวกันเพียงแต่วิธีการหั่นของเด็กมันอาจจะต่างกับหั่นของผู้ใหญ่ให้เด็กถือเองแต่ทีนี้ทั้งหมดที่ที่ถามขึ้นมานะคะเพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นกระแสว่า
อ๋อ อือฮึ
ค่ะ
บ้านนี้ทำทำไมเออแล้วแบบสมัยนี้เขาต้องกินแบบนี้หรืออะไรคิดว่ามันน่าจะมาจากดูจากลูกเราเป็นหลักว่า
อ๋ออะฮะๆ อืม
ใช่ต้องดูลูกความพร้อมของเด็กเป็นหลักค่ะ
ความ
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ใช
ใช่ค่ะว่าฟันขึ้น
่
อืม
ไหมนั่งนั่งตัวตรงกับเก้าอี้ได้หรือเปล่าเอ่อถ้าเกิดสมมุติว่ายังทำไม่ได้แบบนี้ก็หาวิธีที่เหมาะกับลูกเถอะ
ค่ะ
ใช่เหมาะกับลูกเราไม่จำเป็นต้องไปตามกระแสก็คือถ้าถ้าสมมติว่าลูกเราเพิ่งเริ่มกินเลยอยู่ดีจะมาฝึกวิธีนี้หมอยังไม่เห็นด้วยเพราะว่าเด็กก็
อืม อืม
อืม
จะเกิดความหวาดกลัวด้วยถ้ามีสำลักติดคอก็กลายเป็น
ค่ะ
เขากลัวไปตลอดชีวิตเลย
เป็นประสบการณ์
จะยิ่งไป
นะคะ
ที่ไม่ดีเนาะ
กันใหญ่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อืม ๆ อือฮึ
เพราะงั้นก็เอ่อบ้านที่ถามเข้ามาเรื่องนี้นะคะถามให้แล้วนะคะ <laughs> ดูพัฒนาการของของลูกด้วยนะคะว่าเป็นยังไง
อืม อือฮึค่ะ
ค่ะ
คำถาม น เยอะเลยนะ เพราะว่าหลายบ้านที่มีปัญหาเรื่องเด็กทาน ทานไม่ได้หลากหลาย หรือทานน้อยไม่ยอมทาน อะไรพวกเนี้ยค่ะ อืม
ก็เอ่อคิดว่าอีกอันนึงที่ที่มีคนถามเข้ามาเยอะนะคะ เรื่องของวิตามินซีเนี่ยค่ะว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นตัวที่เราควรจะเสริมให้กับลูกไหม โดยเฉพาะในวัยที่ไปโรงเรียน
ค่ะ
ว่าควรจะทานไหม หรือทานบ่อยแค่ไหน หรือว่ารับจากอาหารที่เราทานอยู่ทุกวันพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือประเมินคร่าวๆวิตามินซีก็คือจริงๆอยู่ในผักผลไม้ทุกอย่างเลยนะคะก็คือมะเขือเทศผักใบเขียวทั้งหลายทั้งปวงคะน้าอะไรทุกอย่างก็มีวิตามินซีแล้วก็คือเราต้องดูที่เด็กด้วยว่าเด็กคนนั้นเนี่ยได้รับผักผลไม้เพียงพอไหมแต่ว่าถ้าลูกเรากินผักค่อนข้างน้อยแล้วป่วยเป็นหวัดง่ายก็ทีนี้จริงๆวิตามินซีสามารถเสริมได้บ้างทีนี้วิตามินซีเนี่ยก็คือมันละลายได้กับน้ำ
อืม
ค่ะ
ส่วนมากแต่ว่าก็คือเดี๋ยวนี้วิตามินซีที่กินนะคะก็คือบางคนต้องระวังเรื่องฟันด้วยเพราะว่าบางคนเคี้ยวแล้ววิตามินซีไปเกาะที่ฟันแล้วไม่ได้ล้างบ้วนปากหรืออะไรวิตามินซีก็กัดกร่อนฟันได้เหมือนกันทีนี้ถ้าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมบางคนก็คือ
อืม
หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยมิลลิกรัมต่อวันอย่างเงี้ยค่ะมันก็ละลายได้กับน้ำมันก็ไม่ได้สะสมอะไรก็มีเสริมได้บ้างถ้าช่วงไหนเป็นหวัดเราก็คือขึ้นอยู่กับลูกเราเป็นหลักอะค่ะว่าถ้าทานผักผลไม้ได้เพียงพอวิตามินเสริมก็จะไม่ต้องแต่ถ้าลูกเรากินผักค่อนข้างน้อยวิตามินซีก็เป็นทางเลือกแล้วก็วิตามินซีเนี่ยก็คือควรจะถามปริมาณจากที่คุณหมอดูอีกทีนึงว่าลูกเราควรจะกินกี่เม็ดต่อวันเพราะว่าพวกนี้มันก็ละลายได้กับน้ำค่ะ
อืม
อันนี้รวมถึงวิตามินอื่นๆ แล้วก็เกลือแร่อื่นๆที่เสริมด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่วิตามินอื่นๆใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ดูร่างกายเป็นหลัก
คิดว่า ใช่ค่ะ แล้วจากที่คุยมาคิดว่าเออมันก็น่าจะครอบคลุม โดยเฉพาะว่าหลักๆก็อยู่ที่ใจพ่อแม่เนาะว่าว่าไอ้เรื่องโดยเฉพาะเรื่องสามสิบนาทีแล้ว
ใช่
เออเราจะจัดการยังไงใช่อืม
เก็บเนี่ยว่าจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อหมอคุณหมอลินมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมหรือว่าฝากให้กับว่าคุณผู้ฟังที่แบบมีปัญหาเรื่องนี้ไหมคะ หรือว่าบางบ้านที่กังวลมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องดูว่าลูกเราเนี่ยเข้าข่ายพฤติกรรมเป็นลูกกินยากไหมอย่างที่หมอพูดไปทั้งหมดก็คืออมข้าวเคี้ยวและคายหรือว่าเห็นอาหารและอาเจียนถ้าเกิดคิดว่าลูกเรามีปัญหาแบบนั้นก็คือเราต้องดูว่ามันปัญหาเกิดที่ไหนเกิดที่จิตใจเขาหรือว่า
อืม
อวัยวะการกลืนเขาไม่พร้อมเราก็คือต้องแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนเช่นอาจจะจัดอาหารให้ครบห้าหมู่สีสันหลากหลายสวยงามแล้วก็ฝึกวินัยการกินหมอว่าสำคัญที่สุดทีนี้ถ้าสมมติว่าช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วปรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ดีขึ้นแนะนำให้พบกุมารแพทย์นะคะเพื่อประเมินว่าลูกเรามีภาวะทุพโภชนาการหรือยังแล้วก็ประเมินดูว่าจำเป็นจะต้องช่วยเขาในในในแบบไหนนะคะ
อือหือค่ะ งั้นวันนี้เราต้องขอขอบพระคุณคุณหมอพัชรินทร์นะคะ เป็นอย่างสูงที่มาไขข้อข้องใจเรื่องปัญหาโลกแตกของเด็กทานยากให้เรานะคะ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาจริงๆแล้วคิดว่าต้องการความช่วยเหลือจากคุณหมอนะคะ คุณหมอเอาบอกชื่อคุณหมออีกทีดีกว่า คุณหมอพัชรินทร์อมรวิภาสนะคะ กุมารแพทย์ด้านทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชศรีนครินทร์ ก็ลองมาหาคุณหมอได้นะคะ ให้คุณหมอช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะ วันนี้นะคะ เราทั้งสองคนและรายการเลี้ยงลูกรอบโลกโดยโรงพยาบาลเด็กสมิติเวช ก็จบรายการเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อน พบกับเราได้ใหม่ในทุกวันพุธที่ สอง และ สี่ ของเดือนนะคะ หากฟังและเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะคะ ลองแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังและช่วย follow หรือ subscribe รายการของเราจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะค่ะ
ะ